สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่ที่ชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้เดินเข้ามา ในหาดมาประมาณ100 เมตรนะฮะ มาดูที่พักครับเพื่อนๆครับพอดีไม่ได้จองไว้ จะมาดูหน้างานเลยนะฮะ มาดูที่พักหน้างานเลยอยู่เดินมาประมาณ100 เมตรนะฮะด้านหลังนะครับ มาดูที่พักว่าเป็นยังไงนะ ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นที่พัก นะครับ อันนี้เขาให้เราหมดเลยนะฮะ ก็ทำกับข้าวทำอาหารกินกัน นะครับมีครัวให้นะครับมี หม้อหุงข้าวตู้เย็น
ห้องนอนละ2 เตียงนอนได้4
นะครับ
คนก็รวมประมาณ12
ห้องนอนอันนี้ห้อง
ก็โอเคนะแต่ว่ามันไม่มีสระ
ใช่แต่ไม่มีสระแค่นั้นเอง
อ๋อ อันนี้
ทั้ง
เท่าไหร่นะครับพี่
3,500ครับ
3,500 ก็คือนี่มี
มีครัวข้างล่าง
โอ้
บน
คาราโอเกะ
ครัวข้างล่างคาราโอเกะ
ห้องนอน 3 ห้องห้องแอร์ทั้งหมด
ข้างบนก็มี
ห้องแอร์หมดห้องนอนห้องที่หนึ่งข้างบน
ห้องนอน2 ห้องข้างบนอันนี้อีก1 ห้อง
ห้องน้ำ
หรือจะไม่ติดไม่
อันนี้มีห้องน้ำให้
ถ้าเห็น
ห้องนอน3 ห้องนะครับเป็นห้องแอร์หมดเลย
ไม่เป็นไรดูไว้ก่อนจะได้รู้จักไว้ว่าที่นี่ตรงนี้มี
เอ อรอบหน้ามี
ถ้ารอบหน้ามีโอกาสก็มาได้
ก็ไม่ไกลไม่ไกลเดินจากหาดไปประมาณ100 เมตร
เดินจากหาดประมาณ 50 เมตร
โอ้50 เมตร
เด็กน้อยไง
50 เมตรไม่ไกล
ถ้าเด็กน้อยจะอยากเล่นน้ำอยาก
คือข้างล่างเราซื้ออาหารทะเลมาทำกินได้เลยมีโรงครัว
ใช่ครับปิ้งย่างอะไร
ปิ้งย่าง
ขาดแค่สระไม่มีสระอันนั้นแต่ทีนี้มันคือมันเดินไปเที่ยวได้เลยเดินไปลงทะเลได้เลย
ทอด
มันก็ได้คอนเซ็ปต์อยู่
เดี๋ยวมาดูห้องน้ำข้างบนข้างบนโอ้ ข้างบนเขาก็มีห้องน้ำให้อีกแล้วก็มี ฮะเป็นห้องแอร์หมดเลย นะครับ มีทีวีให้
มีทีวีทุกห้อง
แล้วก็ มี
ที่นอนเสริม
ที่นอนเสริมให้ด้วยนะฮะเป็นห้องแอร์ทุกห้องนะครับ ก็บรรยากาศชิลๆนะครับ50 เมตรจากทะเล นะครับ
อ้าว
คนนั้นนอนเรียบร้อย
you come on
นะครับ
one choice โอเค
ก็
I can fit more
2,500 ใช่ไหม
สาม
3,500 ต่อคืน
ใช่
ก็
ก็ไม่เล
ถือว่านอนได้โห
เป็นหมู่คณะ
10 20 คนได้เลย
ห้อง ห้องนี้ถ้าไม่ฟรีถ้าเป็นพวกเพื่อนนี่ก็10 คนได้นะห้องนึงนะ
ยาวเลย
ถ้าอยากนอน
ยาวห้องน้ำก็ 2-3 ห้องเพราะมัน3 ชั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
3 ชั้น
ค่ะ เดี๋ยวไปถามพลพรรครับเลยว่ายังไง
ที่พักผ่อนเดี๋ยวให้พลพักดูเอา
พลพรรคโอเคเราก็โอเคค่ะ
นะครับ 3-4 ห้องห้องข้างล่างก็มี
มาลูกมา
นะครับที่ชะอำนะครับเดิน เอาขึ้นไปดูแต่ว่าไม่มี
พี่มินว่าไง
ก็เปิดห้องนี้ให้หน่อยห้องน้ำเป็น3ชั้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำหรือห้องเก็บของไม่รู้
อ๋อมันเป็นประตูเชื่อม
อ๋อประตูเชื่อมประตูเชื่อมโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับสั่งอาหารได้เรามา ทานเองก็ได้นะครับมีเตาแก๊สมี เครื่องครัวให้นะครับซื้ออาหารสดมานะครับ ก็นั่งชิลๆกันได้นะฮะบรรยากาศ 3,500 นะครับต่อคืนนะครับที่ชะอำ ก็โอเคนะฮะก็โอเค มาเป็นครอบครัวใหญ่ ก็โอเคเลย นะครับปิ้งย่างจะปิ้งย่างก็ได้ นะครับ ก็โอเค นะครับ
ผีแหละ
ที่นี่
3,500 นะ 3,500 นะ 3,500 นะโอเค ก็ราคา 3,500 นะครับ
จอดรถเดี๋ยวมีลาน
ทุกอย่างให้พร้อม
พร้อมนะครับ
ยกเว้น สิ่งที่เรามีสระว่ายน้ำ
มีทุกสิ่งที่เราต้องการยกเว้น
ทุกอย่างยกเว้น
โอเคไม่เป็นไรไป
สระ มาทุกอย่าง
นะครับเป็นตัวเลือกนะครับใครผ่านมา
เป็นไงมั้งสมาชิกบ้างไหม
สมาชิกบอกว่าโอ๊ย
อ๋อ
มองทางสิลูกมองทางมีหมดทุกอย่างยกเว้นสระว่าย
เดี๋ยวมาตัดสินใจก่อน
สระน้ำ
น้ำ
นี่
น้องเบอร์โทรอยู่ตรงไหนครับ
ฮะ
เบอร์โทรอยู่ตรงไหน
ให้น้ำมันไปแล้ว
เบอร์โทรนี่ให้นามบัตร
อ๋อให้ไว้แล้วโอเค
พี่ก็บอกว่าถ้าเป็นพูลวิลล่า7สตาร์ทที่7,000แต่ว่าเราใช้พื้นที่ใช้เวลาอยู่เอาไปแค่คืนเดียวแล้วเช้า 8 โมงเราก็ต้องเช็คอินไปแล้ว
ไป เดชาพี่ขอนามบัตรหน่อย พี่ขอนามบัตรหน่อยเดนามบัตรพี่เขา
เราก็ต้องเช็คเขาออกมาก็
พี่ดูหน่อย
เอาเงิน 7,000มาซื้อ
โฆษณาให้พี่เขาหน่อย
กินอะไรประมาณนี้เพราะนี่มันแค่
นี่นะฮะบ้านพักตากับยาย
แต่นี่มันเดินนี่ก็ถึงแล้ว
อันนี้ไม่พักไม่เป็นไร
เบอร์โทรมาติดต่อเลยนะฮะ
ไปหาดูถ้าเกิดแน่นก็เดี๋ยวจะโทรมา
ทำไม่
ได้อยู่
ไม่มีก็กลับมาตายรังอยู่นี่
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไม่ไกลไม่ไกลไปแค่
นี่ไงแค่ตรงนี้เองเนี่ยอ้าวถ่ายไปให้ดูสิ
นี่ถ้ามาครอบครัวใหญ่นี่ได้เลยนะฮะโทรมาเลยเบอร์นี้เลย
เอาอยู่ถ่ายไปดูอยู่ถ่ายไปดูเนี่ยเห็นทะเลด้วย
นะครับติดต่อคุณจรัญ50 เมตรเองใกล้นิดเดียว นะครับเอาเด็กเก็บไว้ นะครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอเคไม่ไกลนะครับไม่ไกล